ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีการประกวดน้องใหม่ในการค้นหานายแบบหนุ่มหล่อมากความสามารถที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับเวทีการประกวดนะคะ Man Hot Star Thailand ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 เวทีค้นหานายแบบที่มีความรู้ความสามารถรอบด้าน ที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวนะคะเพื่อก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง และตอบสนองความต้องการของกลุ่มธุรกิจชั้นนำของประเทศโดยได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ทรู ไอคอนฮอลล์นะคะชั้น 7 ไอคอนสยาม นำโดยคุณจิราธิวัฒน์ประธานบริษัทมิสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลสตาร์ไทยแลนด์จำกัด เจ้าของลิขสิทธิ์การจัดการประกวดนะคะพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและก็ผู้สนับสนุนเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว
ในส่วนของเวที Man Hot Star Thailand นะครับผมเป็นถือลิขสิทธิ์โดย Mr. International Star Thailand นะครับผมการจัดประกวดครั้งนี้เรามุ่งเน้นหาผู้เข้าประกวดที่มีความรู้ความสามารถและมีความโดดเด่นในด้านของบุคลิกภาพหน้าตานะครับผมแล้วก็ จะเข้าสู่เวที Mr. International Star Thailand ในช่วงปลายปี ในรอบ Fast Track 20 คนสุดท้ายด้วยนะครับผมแล้วเราก็ยังส่งต่อไปสู่เวทีระดับสากลนะครับผมจาก แขกกิตติมศักดิ์ก็เราจะนำพาเด็ก เรามั่นใจว่าเด็กไทยสามารถสู่เวทีโลกได้ในอนาคต ในส่วนของรูปแบบการประกวดที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นค้นหาในแบบที่เป็น Luxury Brand เลยครับ เพื่อตอบโจทย์กับกลุ่มธุรกิจชั้นนำของประเทศ ในส่วนของผู้สนับสนุนหลัก เราก็ต้องการเด็กที่เอาไปใช้เป็นพรีเซนเตอร์จริง คือผมมองเห็นว่า ไม่ต่างอะไรกับเด็กที่ต้องไป cast งาน คุณมาประกวดคุณได้เงินรางวัลด้วย แล้วคุณได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย อย่างวันนี้มีหลาย ๆ ท่านเป็นเจ้าของบริษัท ในธุรกิจทั้งมหาชนแล้วก็บริษัทจำกัด ก็มาดูถ้ามาดูเด็กในวันรอบประกวด ถ้าสมมติว่าเด็ก บุคลิกภาพได้ทุกอย่างได้เขาก็พร้อม sign contract ให้เลย อันนี้เป็นมันคือมันง่ายแล้วก็ตอบโจทย์ทุกอย่างคือเด็กประกวดเสร็จแล้วเด็กมีรายได้แล้วก็มีงานทำเลย
เนี่ยคือจบไปคือได้งานแน่นอน
confirm ครับ ได้ 100%ครับ เพราะว่าอย่างในส่วนของผมก็ในส่วนของโรงแรมในเสม็ดเราก็ยินดีได้มีเป็น brand ambassador เลย แล้วก็ในส่วนของบริษัท Now Estate ของคุณนาย ดรนันทิพย์ก็ยินดีที่จะเอาเด็กเข้ามาใช้ในธุรกิจ แล้วก็ในส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์โบอาผู้สนับสนุนหลักก็ยินดีที่จะเอาเด็กมาเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งหมดนี้ผมก็มองว่ามันเป็นโอกาสครับ ดีกว่าเด็กไปเดิน cast งานในสถานที่ต่างๆ แล้วก็ยังไม่ได้มีบทอะไรมากมายเนาะยังไงเด็กก็จะสามารถที่จะใช้เอาเด็กไปใช้ต่อในธุรกิจได้นะครับผมในส่วนของ Man Hot Star Thailand นะครับผมเรายังไม่ได้มี section ที่ชัดเจน แต่เรามองว่าในส่วนของผู้เข้าประกวดที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยเราจะพาเข้าไปสู่ Mr. Inter ในรอบ 20 คนสุดท้ายนะครับผมอันนี้เข้าได้แน่นอนเป็น Fast Track เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเวทีสุดท้าย Mr. Inter เนี่ยเราก็ยังคาดหวังว่าจะได้รับ ความเมตตาจากผู้ใหญ่กองประกวดเวทีระดับโลก เพื่อที่จะนำเด็กไทยสู่เวทีโลกต่อไปครับ
นะครับสิ่งที่ผมจะฝากถึงเนี่ยก็คือเหมือนอยากให้ ฝากเตรียมพร้อมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือว่า การพูดนะครับมันสำคัญมากๆในการที่จะมาเวทีนี้เพราะว่าเรานั้นมีพันธมิตรกับ องค์กรต่างๆที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีประสิทธิภาพเนาะเราก็อยากจะให้ผู้เข้าประกวดหลายๆคนเนี่ยเตรียมพร้อมมาเตรียมตัวมาค่อนข้างให้ดีหน่อยนะครับเพราะว่าสามารถต่อยอดได้ในหลายๆด้านของวงการบันเทิงแน่นอนครับ
ความแตกต่างของเรานะครับต้องบอกเลยว่าเวทีของเราเป็น segment ระดับ Luxury รวมถึงมีความเซ็กซี่ในความของกองประกวดเอง ซึ่งความแตกต่างระดับแรกเลยคือเรามุ่งเน้นที่จะคาดหวังว่าเราจะผลักดันทุกๆน้องๆทุกคนไม่ว่าจะไม่จำเป็นต้องเป็นที่1ถึงที่5แต่เราผลักดันผู้เข้าประกวดเกือบทุกคนที่มีความสามารถเฉพาะตัวหรือสามารถความสามารถโดดเด่นเฉพาะทางของแต่ละบุคคลฮะซึ่งตอนนี้รางวัลของเรานะครับมีมากถึง 20 รางวัลตั้งแต่ที่1ถึง20ไม่ใช่ผู้เข้าประกวดที่ว่าได้1ถึง5ที่ได้รางวัลแต่ตอนนี้เราเปิดโอกาสให้รางวัลที่1ถึงรางวัลถึง20 แค่กับตอนนี้เราจะมีรางวัลถึง 20 ท่านที่จะมีโอกาสที่จะได้ไปทำกิจกรรมรวมถึงงานในด้านต่างๆ ของวงการบันเทิงและงานแฟชั่นด้านต่างๆ ที่เราจะเป็น co-branding กับแบรนด์พันธมิตรชั้นนำของเรานะครับ
ค่ะก็คาดหวังนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะ ทางเวทีของเรามีการคาดหวังว่าจะพาทุกคนเดินตามความฝัน แล้วก็พาเวทีไปในระดับโลกให้ได้ค่ะ
ช่องทางการสมัครเรานะครับผมก็ติดต่อได้ทางเพจ Man Hot Star Thailand แล้วก็ Line แอดนะครับผมติดตามข้อมูลข่าวสารได้ในเพจ Facebook ทั่วไปเลยนะครับ เชิญชวนทุกๆท่านน้องๆ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีบุคลิกภาพหน้าตาดีนะครับผมมาสมัครเถอะครับ ผมเชื่อว่าเวทีนี้ให้ไม่ได้ให้แค่เงินรางวัลนะครับ ยังให้โอกาสยังให้งานนะครับผมแล้วก็มีอนาคตที่สดใสแน่นอนจากคณะกรรมการแล้วก็ประธานแล้วก็ผู้คัดเลือกทุกๆท่าน ก็การันตีได้ในระดับหนึ่งว่าเวทีเราก็สามารถยืนอยู่ บนพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างเต็มความสามารถนะครับผม
และสำหรับหนุ่มๆนะคะที่สนใจเข้าร่วมประกวด Man Hot Star Thailand ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 สามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของ Man Hot Star Thailand ได้เลยนะคะ